สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาพิสูจน์ ที่เขาบอกว่าใบมะละกอนี่แหละค่ะ สามารถที่จะดักจับหอยโข่งได้ ครูก็เพิ่งเคยได้ยิน เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามันจะจริงไหมครูอยากจะไปพิสูจน์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าต้องทิ้งไว้1 คืนนะ วันนี้เอาไปดักจับมันแล้วพรุ่งนี้ค่อยไปดูค่ะว่า จริงอย่างที่เขาพูดไหมค่ะ ใบมะละกอนี่แหละค่ะ เอาไปวางไว้ที่สระน้ำแล้วหอยโข่ง ถ้ามันมีนะคะในสระมันจะมาจับใบมะละกอ แล้วมนุษย์เราก็สามารถที่จะจับหอยโข่งนั้นมาเป็นอาหารได้ จริงเท็จแค่ไหนไปดูกันค่ะ มีคนบอกว่า ใบมะละกอเนี่ยสามารถจับหอยโข่งได้ โดยเอาไปวางไว้ที่สระ เดี๋ยวหอยโข่งก็จะมาเกาะเอง เดี๋ยวครูจะไปทดลองทำดูว่ามันจะจริงไหม ทุกคนไปกับครูเลยนะคะว่ามันจริงหรือเปล่า แม่มีไหม ตอนนี้เรากำลังทำกระบวนการดักหอยโข่ง ผู้ใหญ่เขาบอกว่าเอาใบมะละกอ มาลอย แล้วหอยโข่งจะมาจับ และเราก็สามารถไปจะเก็บหอยโข่งมาเป็นอาหารได้ ครูออนไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนก็เลยมาลองทำดูกับหลาน ดูซิว่า การทดลองนี้จะเป็นประสบความสำเร็จไหม เราใบมะละกอมา ฝนก็ตกด้วยนะ
อย่ามันลอยนะ ได้ไหม
ได้น่าจะได้นะ
มาเรียกเพื่อนมา
เอาใบมะละกอลอยน้ำไว้ละ เดี๋ยวเราก็มาสังเกตการทดลองนี้1 คืนพรุ่งนี้เช้ามาดูกันค่ะว่าจะมีหอยโข่งจับไหม
ใบหมดเลย
เอาละวันนี้ขึ้นวันใหม่ เราจะไปดูกันว่าหอยโข่งที่เมื่อวานเอาใบมะละกอไปดักจับหอยโข่งในสระ ผลจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เป็นไงเป็นไงติดไหม
ได้หอยโข่ง
เรามาเยอะยกขึ้นมา
นี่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 
มันขึ้นครับ
อันนี้คือหอยขมด้วย
เล็ก หอยจุ๊บ
ผลพลอยได้จากการจับหอยโข่งได้หอยจุ๊บด้วย
ได้เลย
นี่ตั้งหลายตัวนะเนี่ย เป็นการทดลองที่ประสบความสำเร็จ ที่จริงมันขึ้นอยู่กับจำนวนใบมะละกอเนาะถ้าใบมะละกอเยอะๆเนี่ยมันก็จะติดเยอะใช่ไหมนี่เราเอาใบมะละกอมาแค่2 ใบ
เออใช่
เรามาทดลอง ขั้นแรกก่อนใช่ไหมล่ะ
โอ้ไม่ตัวท่า
เออเอ้ยเอ้ยตัวใหญ่เอ้ยเอาลงมาได้ลงมาได้นี่ตรงนั้นไม่ใช่ลึก
ไม่ทันเนี่ย
ท่าน หนูอย่ามาเกี้ย
นี่หอยโข่งหอยตัวเล็กๆก็มาติดด้วยเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะหอยตัวใหญ่นะ หอยตัวเล็กๆก็ติดด้วย มากินใบมะละกอด้วยอ่ะ โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่จับหอยโข่ง เอาละค่ะ เป็นไปตามนั้นจริงๆเลยนะคะ ใบมะละกอนี่สามารถจับหอยโข่งได้ นั่นแสดงว่าใบมะละกอนี่เป็นอาหารของหอยโข่งค่ะ ก็เป็นที่ประหลาดใจของครูออนค่ะ ตอนแรกก็ไม่เชื่อนะคะ เลยลองพิสูจน์ดูค่ะ เราเอาใบมะละกอเนี่ยไปลอยน้ำที่ในสระค่ะ1คืน ตอนเช้ามาปรากฏว่าหอยโข่ง เกาะที่ใบมะละกอทั้งตัวเล็กและก็ตัวใหญ่เลยค่ะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ